ฮาวายกับร็อกซี่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ไปที่รัฐนิวเม็กซิโกนะคะ ซึ่งฮาวายก็ติดกับรัฐนิวเม็กซิโกนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้ ถ่ายมาให้ดูหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าฮาวายคิดว่านะ มันเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าประสบการณ์คือประสบการณ์ค่ะ แต่ ทุกครั้งที่ไปนะคะ ก็แน่นอนนะคะไปกับร็อกซี่ ไปกลับใช้เวลา 3 ชั่วโมง ท่านผู้ชม ทำธุระอีกนะคะ ก็ไปกลับรอบนี้ก็แค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ร็อกซี่เนี่ยเป็นหมาที่ชอบ นั่งรถจริงๆ ท่านผู้ชม แล้วก็มีไอ้ที่บังแดดด้วยนะคะ ได้มาฟรีๆนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ฮาวายบอกให้บอสเอาออกซะ เพราะว่าดูร็อกซี่น่าสงสาร พยายามที่จะเอาหน้าออกไปนะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอ่ะ ฮาวายก็ไม่รู้จะพูดยังไงท่านผู้ชม เพราะว่ามีคนมาขายของไงคะ เป็นคนเม็กซิกันมาขายของไง แล้วเขาก็แถมที่บังแดดให้ ความจริงแล้วอ่ะ ถ้าฮาวายไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ ฮาวายบอกเอาไปเถอะ ฉันไม่ต้องการหรอก เอาไปให้คนที่เขาอยากได้ดีกว่า ฮาวายพูดอย่างนี้จริงๆนะ แล้วก็ร็อกซี่นะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจเสมอแหละ เวลาขึ้นรถนะคะ แต่ว่า เขาไม่สามารถมองกระจกข้างได้แบบอิสระเสรี เขาไม่ชอบไง เขาก็เลยยื่นหัวมาตรงกระจกข้างหน้านะ เพื่อจะได้เห็นทางท่านผู้ชม แล้วร็อกซี่เนี่ยนะ เป็นหมาที่แบบนั่งรถเป็นท่านผู้ชม สังเกตหลังเขานะติดเบาะเลยนะ เพราะว่าถ้าเขานั่งไม่ดีเนี่ยหัวโขกหัวกระแทกแน่นอน เพราะว่า บอสขับรถซิ่งมาก เหมือนรถ ambulance นะคะ เหมือนไปช่วยคนตลอดเวลาท่านผู้ชม คือแบบโอ้โหไม่รู้จะรีบไปไหนนะ คือเขาโตมาแบบนี้ขับรถแบบนี้นะ ฮาวายก็ยังไม่ชินสักทีท่านผู้ชม แล้วร็อกซี่นะคะเขาจะมี moment แบบใช้มือเกาะตรงกระจกอะใช้มือนะคะ ใช้เล็บเกี่ยวเลยนะ จะไม่เกาะตรงที่จับอะท่านผู้ชม เขาเหมือนกับเขานั่งรถเป็นอะเวลารถเทโค้งอะโอ๊ยฮาวายก็แบบมอง เราก็เอาตัวเหมือนจะเอาตัวไม่รอดท่านผู้ชม แต่ก็หันไปมองมันนะว่ามันน่ะ หัวไปโขกกับอะไรหรือเปล่า ฮาวายเป็นห่วงไง พอหันไปเนี่ยนะ มือเขาอะไปจับอยู่ตรงไอ้ร่องที่ เป็นกระจกอะท่านผู้ชม เขาเอาเล็บเขาเกี่ยวไว้นะ เพื่อจะไม่ให้เขาแบบเซไปไหนได้ ฮาวายก็ถือว่า ร็อกซี่นี่มันก็เป็นงานเหมือนกันนะ ก็ความจริงไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ หมามันจะไปกระแทกอะไรก็ตาม แต่ว่าฮาวายมีความรู้สึกว่า ฮาวายไม่ได้เห็นร็อกซี่อะเป็นหมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ฮาวายเห็นร็อกซี่เป็น คนคนหนึ่งในครอบครัวที่ท่านผู้ชมก็มีทั้ง มันไม่ต่างกันนะท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าร็อกซี่มันจะอยากจะเข้าห้องน้ำปวดฉี่อย่างเงี้ย เข้าห้องน้ำฮาวายก็พูดเกินไป อย่างเขาปวดฉี่ใช่ป่ะ เราก็จะบอกว่า เออรอแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าไประยะเวลาแบบนี้นะท่านผู้ชมเวลาไปถึงก็ชั่วโมงครึ่งอะไรแบบนี้เนาะไปทำธุระอะไรเงี้ยเขารู้เวลาลงรถเนี่ยเขาก็จะพาเขาไปพีอยู่แล้วอะค่ะก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าขับรถยาวๆเนี่ยเขาจะบอกล่ะท่านผู้ชมเขาจะไม่อั้น จนแบบว่าทำอะไรเลอะเทอะเพราะว่า Roxy เนี่ยเขาเป็นหมาแบบรู้อยู่นะเพราะเขาเข้าใจนะถ้าเผื่อว่าช่วงไหนเขาโดนทำโทษหรือว่าอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม ฮาวายก็แบบ คือเป็นหมาที่ไม่ชอบอยู่ในบ้านนะแล้วก็หลอกฮาวายให้พาออกไปแค่หน้าบ้านนี่แหละไปสนามหน้าบ้านนะไม่ต้องเดินไปสนามหมาหรอกแต่ว่าเราก็ใช้เวลา5นาที10นาทีใช่ป่ะบางทีหลอกฮาวายอะแล้วก็ไปนั่ง เล่นบนหญ้าเฉยเลยอย่างนั้นนะฮาวายก็โกรธนะฮาวายก็พูดเสียงดังนะ แล้วตอนหลังเขาเข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเผื่อปวดจริงๆแล้วเขาไม่พาออกไปเนี่ยมันจะอั้นนานนะล็อกซี่มันหลายครั้งมากเลย มันหลอกฮาวายมากๆเลยเราก็นึกอยู่นะว่าเราดูแลมันดีๆมันหลอกเราทำไมวะอะไรแบบนี้ แต่สำหรับบอสเนี่ย ล็อกซี่ไม่หลอกนะท่านผู้ชมเพราะว่า บอสเป็นคนที่ดุนะแล้วล็อกซี่เนี่ยถ้าเผื่อว่า ไปหลอกเขาแบบนี้นะล็อกซี่แบบโดนทำโทษอ่ะมันจะมี time out ก็คือแบบจะให้ล็อกซี่นั่งอยู่คนเดียวเป็นเวลานานๆนะท่านผู้ชมเขาจะรู้นะว่าเวลาถูกทำโทษมันไม่สนุกเลยอ่ะแต่สำหรับฮาวายไม่ทำโทษมันหรอกแต่จะเสียงดังล็อกซี่ไม่ชอบคนเสียงดังท่านผู้ชม ฮาวายก็พยายามที่จะไม่เสียงดังนะแต่เสียงฮาวายดังก็ไม่ได้ดังไปถึงไหนหรอกแต่ว่าเขารู้ว่าถ้าทำเสียงแบบนี้คือโกรธ เขาก็จะตกใจนะคะคือ หมาตัวนี้นะคะท่านผู้ชมฮาวายเคยคุยกับเพื่อนนะ คุยกับเพื่อนหลายคนด้วยนะว่าเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรสิงอยู่ในหมาหรือเปล่าฮาวายไม่ได้คิดอะไรเยอะนะท่านผู้ชม แล้ววันหนึ่งอะนะด้วยความที่เราแบบ accident เอาง่ายๆนะเราก็เปิด Netflix ดูใช่ป่ะแล้วมันก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งมันเรียกว่า Dog Journey ก็คือว่ามีหมาตัวหนึ่งอะนะซึ่งรักเจ้าของมากนะพอถึงวาระที่เขาตายไปอะ เขาก็จะมาเกิดใหม่ ก็พยายามหาเจ้าของคนเดิมแล้วก็ตายอีก ก็เกิดมาแล้วก็มาหาเจ้าของคนเดิมฮาวายก็เลยมานึกนะว่า ร็อกซี่เขาเป็นใครที่เรารู้จักหรือเปล่าบางทีเขามาจ้องหน้าฮาวายมาจ้องตาฮาวายอ่ะฮาวายก็มามองเขานะว่า เราเคยรู้จักกันไหม ฮาวายก็เลยเรียกชื่อแมวที่ฮาวายเคยรักมากสมัยตอนฮาวายอายุ15นะตอนอยู่ม.3 ฮาวายก็เรียกเขานะฮาวายก็บอกว่า ลองทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเรารู้จักกันมาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮาวายก็คงคิดอะไรเยอะเกินไปนะคะแต่หลายๆครั้งเนี่ยนะ เขาทำตัวเหมือนกับเขารู้จักฮาวายมาก่อนท่านผู้ชมแต่เนื่องจากเขาเป็นหมาเขาพูดไม่ได้มันก็เลยสื่อสารกันทางคำพูดไม่ได้แต่เขาสื่อสารทางด้านการกระทำแต่ว่าฮาวายเป็นคนที่จำความจำสั้น ถ้าเผื่อว่า5ปี10ปีบางเรื่องบอกตามตรงนะมันลืมไปแล้วท่านผู้ชมแล้วฮาวายเนี่ย บางครั้งฮาวายก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลืมอะไรไปเยอะหรือเปล่าฮาวายก็เลยนึกถึงว่าเฮ้ยในอนาคตเราจะลืมอะไรไปไหมเนี่ยกลายเป็นกลัวเพราะว่าเรื่องที่ไม่ควรจำนะฮาวายลืมหมดเลยท่านผู้ชมอย่างเพื่อนตอนม.ต้นม.ปลายอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาเรียนหนังสือมากับฮาวายอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าความจำตรงนั้นน่ะมันไม่มีเลยนะแต่ถามว่าจำช่วงม.ต้นได้บ้างไหมจำได้ช่วงม.ปลายก็จำได้แต่ว่าไม่ได้มี detail ทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยวันนั้นกับเพื่อนวันนี้วันนี้กับเพื่อนวันนั้นไงมันไม่ได้มีการรื้อฟื้นกับเพื่อนด้วยมั้งก็เลยไม่ได้จำอะไรเลยท่านผู้ชมและอย่างหนึ่งคือฮาวายไม่ได้ผูกพันกับเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่ได้เจอไม่ได้นัดเจอไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยทำให้เราไม่ได้รื้อฟื้นความทรงจำด้วยฮาวายคิดว่านะตรงนี้ที่ฮาวายให้เห็นเนี่ยนะเป็นรัฐนิวเม็กซิโกท่านผู้ชมที่แตกต่างก็คือว่าต้นไม้ไม่มีเลยนะคะแต่ว่ามีสวนสนุกซะอย่างนั้นแล้วฮาวายก็ไปถามเขาเขาบอกว่าเปิดเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมคนเยอะมากจริงหรอนะฮาวายก็ไม่ได้ฝักใฝ่ในด้านนี้ท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้แสวงหาที่จะมานะคะแต่ว่าวันนี้ได้เห็นก็อยากจะมาให้เห็นว่าภูมิทัศน์ของเขาคือต้นไม้เขาน้อยมากเขาเป็นเขตทะเลทรายแต่ว่าไม่ได้เป็นเขตทะเลทรายแบบลาสเวกัสนะที่แบบโอ้โหจะแห้งแล้งไม่มีต้นไม้เลยอะไรแบบนี้นะคะที่นี่ก็ปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างแต่ฮาวายคิดว่านะวิถีชีวิตมันต่างกันนะท่านผู้ชมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันไม่ใช่เมืองเศรษฐกิจมันไม่ได้เมืองเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ร็อกซี่นะคะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยพอกลับมาแล้วก็เหนื่อยมากฮาวายก็สงสารนะแต่ว่าเขาเนี่ยความจริงแล้วอยู่กับฮาวายนะคะไม่ค่อยชอบนอนเท่าไหร่หรอกอารักขาแบบโอ้โหหนาแน่นมากประมาณนั้นเลยนะคะวันนี้คงเหนื่อยแล้วอะยังไงฮาวายขอลาไปก่อนกับร็อกซี่นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีรักตัวเองมากๆฮาวายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ